ครับพี่น้องเดี๋ยวถ่ายเบิ่งกันเลยครับผม โอ้ขึ้นดีขนาดครับตัวนี้ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งผลงานว่าวครับประมาณนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวผมเบียร์ซ่าบ่าวอุบลครับผมมื้อนี้สิพาพี่น้องมาลองว่าวครับ เป็นว่าวจุฬาขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับเนาะ ใส่สนู ใบพลาสติก หนึ่งร้อยสี่สิบเซนครับผม สำหรับ งานกับประมาณนี้ครับ แต่มีแก้ไล่นิดหน่อยนะครับเนาะ โอเคครับพี่น้องผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเนาะให้ผมเบียร์ซ่าบ่าวอุบลครับผม เดี๋ยวไปลองกันเลยครับผม สวัสดีครับเดี๋ยวไปเบิ่งถ่ายเบิ่งกันเลยครับผม ลมก็กำลังดีนะครับวันนี้เป็นวันที่เก้าครับก่อนออกพรรษาครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวถ่ายเบิ่งกันเลยครับผม นี่ครับพี่น้องขึ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ ลมบ่เสมอนะครับเนาะ อู้ถ่วมหัวแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตไล่เชือกกันครับผม คือไง
หมูแดงไม่เห็นเลย ตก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  ไม่ตก ขึ้นขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น ดึงไปหน่อยดึงหน่อย ดึงหน่อยดึงหน่อย โอ้ย โอ้เสียตาเลย ดึงต่อไปแล้วต่อไปแล้วต่อแล้วต่อแล้ว โอเคโอเคทางนี้ทางนี้โอเคเรียบร้อย
เห็นบ่
นี่ไงเออตา
เห็นแล้วบ่
ตาบอด
ถ่ายอ่านพี่
เห็นอยู่ เออวะ
สวัสดีครับพี่น้อง เทปที่เรียบร้อยนะครับขึ้นเรียบร้อยครับ
โอ้
แต่ว่าลมบ่ค่อยเสมอครับมันมาเป็นเป็นเป็นบานนะครับเนาะหัวลมครับ
เออ เป็ด ฮะ
มือแรกของลมหนาวครับ
อากาศหนาวยิ่งดีว่าวขึ้นเลย โอ้หนาวดอก อุ้ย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 สู้เก่งเนาะว่าวเนาะ สู้ ฝากหน่อยด้านบ้านอย่าอย่าอย่าเล่นค่อยๆนะ
เฮ็ดเองครับ เอามาเทศให้ลูกค้า
อย่าเล่นพังนะโอเคไหมต้นบ้าน
เอามาลองให้ลูกค้าครับผม ไอ้พันกว่าครับ สวัสดีครับพี่น้อง ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ เทสเดียวนะครับผ่านเลยครับ ลมก็บ่ค่อยเสมอนะครับเนาะ เป็นหัวลมหนาวครับ ลมหนาววันแรกครับวันนี้ ที่จริงในกราบวาสิมาประมาณสี่ทุ่มครับแต่ว่ามื้อนี้มามาก่อนขาดนะครับเนาะ ขึ้นดีครับตัวนี้
ขี่รถมา รถจนเซล ขี่มา ร้อยหก รถเสียว
ลอยหกเลยวะ
ยางอ่อนพอ
ล่มล่างเบิดแล้วครับพี่น้อง
เส้นต้นสาย
เดี๋ยวขออนุญาตดึงลงนะครับ ได้ไหมเนี่ย
บ่ต้องดึงนะหลุมเลย
สวัสดีครับ ลมขาดช่วงครับพี่น้อง นี่ลมหมอ นี่เบา
ตะเว็นกำลังตก
ๆไปไว้กับยามลงนี่
ลงแล้ว อั่น
ลมมันขาดช่วง
ลมมันเบิด อืมติดลมอีก
เดี๋ยวปิดละไทยมาอีกรอบหนึง สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าววันนี้มาเอาว่าวลงกันครับ ฝนเบื้องส่งฝนสิตกครับว่าจะเอาตากฝนไปไหนครับเดี๋ยวมาเอาลงกันครับ แรกเอาขึ้นไหมครับผมถัดลมมันอากาศปลอดโปร่งนะครับเนาะ ไปมานี่ก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ
นั่นครับไปจากประมาณ
เอาหมุนเขาหมุนเขา
หมุนเขาหมุนเร็วๆหมุนเร็วๆจำไปน้ำดิ หมุนหน่อยหมุนหน่อย จะไม่หน่อยจะไม่หน่อย ความลงแล้ว ไม่กล้าว่าจะควบ ระวังให้ตกนะ เสียใจว่าวันนี้ดิมันจะว่าแบบถูกแล้ว ต้องเราไม่คิดแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลมมันแรง
ดึงเอ๊ะจ้า ใจไม่ดีคนที่ อุ้ย
กล้าตามมานี่ มาพี่พี่ยกมายกมา มีที่เขาลงนี่
ไปกัน ลงลงลง
พี่พี่พี่
มันสู้อ่ะมันสู้สู้แล้วมันเด้อ สู้แล้วก็สู้นะต้องการเนาะ สู้เราพลังใบเป็นยา ไม่อยากคนแข่งหรอกได้ไหมว่าอยู่ มึงช่วยกัน มันเอาลงไม่ได้ ใช่ไหมต้องชา ใช่ ได้เลยสอน ไม่ยังไม่จบ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าดึงอย่าดึงดึงมากปล่อยให้มันยานๆก่อนเดี๋ยวเราสอนเอาเข้าอย่าดึง
โอ้ยเจ็บ
ลมมันแรง
ว่าเจ็บสบายมันจะตื่น
ลมกำลังแห้งครับผมลมนรก
เจ้าเข้ามาใส่ถุงมือลูกสวน ฮะ
อยู่ผมมาคุณเดียวมา
ไปถือเอาเนี่ย มันสู้เหรอสู้แล้วก็สู้กลับดิ ไม่เคยเห็นพลังเลย
ถ่ายเสียงดัง ถ่ายคลิปอยู่เสียงดัง เอาหมุนเข่าค่อยหมุนเข่าวันนี้
เออถ้าจะ เรียบร้อยไปแล้ว อยู่กับไปได้เห็นตาม ไปต่อ ไปอย่างก็เดียว วิ่งตอนนี้รู้สึกว่า ลงยากมากเลยทุกคนต้นกล้า ลงยากไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพอก่อนดึงมือแล้ว
ลงมานิดนึง ได้นิดนึงนะต่างๆนะ
โอ้ยพี่น้อง ลมยางครับลมแห้งครับผม นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวกำลังลงครับผมไก่จะฮอดมือแล้ว
อุ้ย เอาดีดีดีนะ เดี๋ยวลงยางที่ให้เดี๋ยวว่าเดี๋ยวนะ ไปลงจ้า
เดี๋ยวลกใหม่กันนะครับ แล้วนี่ครับ
ตก ดูดิมันตกแน่นอนเรียบร้อย บอกว่าตกตกเรียบร้อย ว่าอย่างของพ่อ ว่าคือว่า
ครับพี่น้องครับลงเป็นที่เรียบร้อยครับ
หัวขาครับ
จับเข้าบ่ได้นะครับเนาะ ยังบ่เทียบพ่อครับผม ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ ช่วงเวลาหกโมงครับพี่น้อง อันวาวก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเห็นบ่ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็ขอจบคลิปซ้ำนี้ก่อนครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามนะครับเนาะ ให้ผมเบียร์ซ่าบ่าวอุบลครับ
เดี๋ยวข้าบอกสะ
นี่คือว่าว ประมาณนี้ครับ
เราที่เด็ก
เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับเนาะ สวัสดีครับ